หลวงดำริอิสรานุวัตรผู้ร่วมก่อตั้งและคณบดีท่านแรกของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์ยุค ณ ถลาง ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตหมายเลขหนึ่งของประเทศไทย และผู้ก่อตั้งสำนักงานสอบบัญชียุค ณ ถลาง ซึ่งเป็นสำนักงานสอบบัญชีแห่งแรกของไทย ศาสตราจารย์ดร.สุธี สิงห์เสน่ห์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผู้มีบทบาทในการกำหนดนโยบาย กินของไทย ใช้ของไทย ร่วมใจส่งออก เป็นที่มาของคำว่า Made in Thailand และเป็นผู้ริเริ่มให้ประเทศไทยนำระบบภาษีมูลค่าเพิ่มมาใช้แทนภาษีการค้า คุณบุญชูโรจนเสถียร ตำนานซาเศรษฐกิจของประเทศไทย เจ้าของนโยบายเงินผัน ประกันราคาพืชผล สภาตำบล คนจนรักษาฟรี ศาสตราจารย์สุพัฒน์สุธาธรรม ผู้ริเริ่มผลักดันการกำหนดมาตรฐานการสอบบัญชีภาครัฐ รวมถึงก่อตั้งสหพันธ์นักบัญชีอาเซียน ศาสตราจารย์ธวัช ภูสิทธิโพยไค ผู้มีบทบาทในการขยายสาขาสมาคมนักบัญชีและผู้สอบบัญชีสู่ภูมิภาค และการกำหนดมาตรฐานการบัญชีและการสอบบัญชี รวมทั้งเป็นผู้เขียนตำรากระดาษทำการที่บุคลากรสายบัญชีทุกคนรู้จักดี ศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัย บิดาแห่ง MBA ไทย เสาหลักแห่งตลาดทุนไทย บรมครูด้านการบัญชี เจ้าของวลีที่ฝังในใจลูกศิษย์ตลอดกาลอย่าง สิ่งที่ถูกต้องคือถูกต้อง แม้ไม่มีใครทำสิ่งนั้น สิ่งที่ผิดคือผิด แม้ทุกคนทำสิ่งนั้น ดร.มารวยพดุงสิทธิ์ เอกบุรุษสัญลักษณ์ตลาดหุ้นไทย ผู้วางรากฐานและผลักดันให้เกิดพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ พุทธศักราช 2535 ซึ่งใช้มาจนถึงปัจจุบัน ศาสตราจารย์เกียรติคุณเกษรีณรงค์เดช แม่แบบของผู้มีจิตวิญญาณครูอย่างแท้จริง ผู้ริเริ่มโครงการปริญญาตรีบริหารธุรกิจหลักสูตรนานาชาติ ผู้ที่คอยปกป้องดูแลสิทธิประโยชน์เพื่อนร่วมวิชาชีพ และปกป้องธุรกิจ SME หรือ Micro Business ของไทย ให้ยืนหยัดอยู่ได้ในกระแสความเป็นสากลตราบจนวาระสุดท้ายของท่าน ศาสตราจารย์จรูญวิมลสิริ อาจารย์ประจำยุคบุกเบิกของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งคณบดีที่ยาวนานที่สุดกว่า 14 ปี ศาสตราจารย์ประยูรจินดาประดิษฐ์ ผู้มีบทบาทสำคัญในการระดมทุนก่อสร้าง และทำให้เกิดโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่สามารถรับใช้พี่น้องประชาชนมาจนถึงปัจจุบัน ศาสตราจารย์คุณหญิงวารีหวานนท์กรรมการอำนวยการธนาคารพาณิชย์หญิงคนแรกของประเทศไทย ผู้บุกเบิกตั้งหน่วยงานตรวจสอบธนาคารพาณิชย์ด้านคอมพิวเตอร์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ศาสตราจารย์พิพัฒน์โปษยานนท์ผู้ริเริ่มให้จัดทำประมวลกฎหมายรัษฎากรและระเบียบปฏิบัติการเก็บภาษีต่างๆ และยังเป็นอาจารย์ที่สอนด้านการบัญชีและภาษีอากรให้กับสถาบันหลักของประเทศมามากมายและยาวนานกว่า 50 ปี ศาสตราจารย์สุภชัยพิสิทธิ์วานิชข้าราชการที่ได้รับพระราชทานน้ำมหาสังจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระยศในขณะนั้นในวันเกษียณอายุราชการ ท่านยังเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลัง ซึ่งเป็นองค์กรอิสระเพื่อรักษานักเรียนทุนรัฐบาลหัวกะทิ และยังเป็นผู้สอนวิชาการวางรูประบบบัญชีโดยอิเล็กทรอนิกส์คนแรกๆของประเทศไทย ร้อยตรีประยูร เถลิงศรีผู้มีส่วนผลักดันพระราชบัญญัติผู้สอบบัญชีพุทธศักราช 2505 ก่อให้เกิดวิชาชีพผู้สอบบัญชีรับอนุญาตในประเทศไทย และเป็นผู้ริเริ่มผลักดันกฎหมายบริษัทมหาชนจำกัด รวมทั้งผลักดันให้ไทยเข้าเป็นภาคีความตกลงทั่วไปว่าด้วยการค้าและภาษีอากร ซึ่งปัจจุบันคือองค์การการค้าโลก คุณทวีหนุนภักดี ประธานคณะมนตรีสหพันธ์นักบัญชีอาเซียนที่เป็นคนไทยคนแรก และเป็นผู้ดำริให้มีการตรวจสอบด้าน Performance Audit ขึ้นในประเทศไทย คุณสรรพสิริวิริยสิริ ตำนานผู้บุกเบิกวงการโทรทัศน์ข่าวและโฆษณาโทรทัศน์ของไทย ผู้สื่อข่าวและผู้เขียนบทความเรื่องวิทยุภาพ จนนำไปสู่การก่อตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 4 บางขุนพรหมขึ้น โดยจอมพลแปลกพิบูลสงครามในปี 2495 ซึ่งปัจจุบันคือช่อง 9 MCOT HD คุณบุษยารังสี ตำนานฉายาราชินีเพลงสถาบัน ผู้ฉายแววเสียงร้องกังวาน จนได้เข้าเป็นสมาชิกวงสุนทราภรณ์ตั้งแต่อยู่ปีหนึ่ง เจ้าของเสียงร้องอมตะในเพลงประจำของสถาบันต่างๆทั่วประเทศ รวมถึงเพลงดังของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่าง โดมในดวงใจ อาลัยโดม และจำจากโดม คุณเฉลิมโยนส์ ตำนานนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่เป็นลูกครึ่งคนแรกของประเทศไทย เจ้าของฉายาสุภาพบุรุษนักกีฬา ตำแหน่งกองหลังสุดเหนียวแน่น ผู้เป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมชาติไทย คว้าเหรียญทองในกีฬาแหลมทองครั้งที่ 3 คุณบรรยงเสนาลักษณ์หรือคุณเทิงสติเฟื่อง ตำนานครีเอทีฟนักโฆษณาและพิธีกรที่ฝากผลงานชั้นเซียนไว้มากมาย เป็นผู้จัดรายการคนแรกๆของช่องสี่บางขุนพรหม เป็นพิธีกรรายการเกมโชว์ยุคบุกเบิกอย่างแม่บ้านสมองไว และเป็นเจ้าของวลีเด็ดที่ติดหูโด่งดังทั่วประเทศอย่างสบมยหอ เลิศสแมนแตน และแรดสมูต้า คุณกำธรสุวรรณปิยศิริ ตำนานพระเอกแห่งช่องสี่บางขุนพรหม อดีตมือกลองหน้าหยกของวงทียูแบนดารานักแสดงที่อยู่คู่วงการบันเทิงไทยมาอย่างยาวนาน และเจ้าของเสียงพากย์ตัวละครระดับตำนานอย่างเป่าบุญจิน คุณเดชบุญสุข ตำนานผู้ให้กำเนิดแมคโดนัลล์ประเทศไทย และต้นกำเนิดไอเดียซอฟต์พาวเวอร์ผ่านแมสคอตแมคโดนัลล์ในท่าพนมมือไหว้ที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยจนโด่งดังไปทั่วโลก ทุกท่านทั้งหมดนี้คือปูชนียบุคคลผู้ล่วงลับที่สร้างผลงานระดับตำนาน และเป็นความภาคภูมิใจของเรา